จริงๆแล้วแม่สีของเราเนี่ยมีมากกว่าที่เห็นอยู่ที่ใน วิดีโอนะครับ แม่สีดำแม่สีเขียวแม่สีแดงแม่สีเหลืองแม่สีสักนะฮะ ปกติแล้วแม่สีที่ตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะใช้บนใช้งานบนชิ้นงานได้ แต่แม่สีของ อาร์ พี เอส จะไม่สามารถใช้บนชิ้นงานได้โดยตรงนะครับเพราะว่ามันมีความเข้มข้นถึง ยี่สิบ เท่า กรณีที่เราต้องใช้งานเนี่ย อ่าอันนี้ทดสอบให้เห็นก่อนนะครับว่า ยี่สิบ เท่ายังไงนี่คือปลายพู่กัน นี่คือน้ำเปล่านะฮะเอาแค่ปลายพู่กันนี่ สังเกตน้ำครับ เห็นไหมฮะแม่สีมีความเข้มข้นสูงมากสูงกว่าท้องตลาดทั่วๆไป ยี่สิบ เท่า แต่ถ้าเกิดจะต้องการใช้งานเนี่ย เราแนะนำให้ใช้ตัว น้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะฮะ ตัว Lacquer Sealer ของเราหนึ่งส่วนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยกวนให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเราถึงใช้แม่สี นะฮะ หนึ่งหยดเหมือนกันนะฮะ ใช้ลงไป อือฮึกวนให้เข้ากันดีนะครับ จากนั้นเราถึงนำไปใช้งาน ย้อมบนพื้นไม้ ได้ตามปกตินะครับ อ่า โอเค แต่ถ้าเกิดว่าสีไม่ยังไม่ถูกใจนะฮะเราก็สามารถเพิ่มแม่สีเข้าไปได้อีกนะครับ อีกหนึ่งหยดเหมือนกัน แล้วกวนให้เข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นนำมาทาบนชิ้นงานได้เลย เห็นไหมฮะ มันสีมีความเข้มข้นสูงมากๆ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย แม่สีที่ใช้จริงๆบนบนในตัว solution ที่มันผสมหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะฮะประมาณสัก ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เรียบร้อย